สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้รายการสัพเพเหระจะไปที่งาน
Motor Show ปี 2024 ค่ะ เย้วันนี้นะคะงานจัดที่ Impact นะคะเมืองทองธานีในงานเนี่ยจะมีอะไรบ้าง พวกเราก็อยากรู้เหมือนกันเดี๋ยวทุกคนไปดูพร้อมกันดีกว่า ตอนนี้เรากำลังจะไปแล้วค่ะ
ออกจากออฟฟิศไปเลย วันนี้ทำไมเราถึงต้องไปดูรถที่มอเตอร์โชว์กันคะ
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้มุกอะเพิ่งแต่งงานใช่ไหมแล้วมุกอะมีหมาอยู่แล้ว2ตัว
อืม
แล้วมุกอะรู้สึกว่ารถปัจจุบันอะคือต้องบอกว่าเราอะคิดว่าอนาคตเราอาจจะมีน้อง กลายเป็นว่าหมา2ตัวแล้วลูก1ครอบครัวเราก็จะใหญ่ขึ้นก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้รถมันอาจจะเล็กเกินไปก็เลยมองหารถคันใหม่ที่มันตอบโจทย์ซึ่งณตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะว่ารถคันใหม่ที่มันตอบโจทย์อะมันจะเป็นไปทางไหนแต่อย่างแรกแล้วเราอยากให้มันกว้างก็เลยอยากไปดูงานนี้ ซึ่งถ้าถามว่าเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงยังไงใช่ไหมเรามีหมาด้วยเรามีคนด้วยเราเบบีด้วยมันจะตอบโจทย์เรายังไงให้เราสามารถเลือกรถแบบนั้นได้
แล้วเราแบบมีรถในใจไหมแบบว่าดูไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากจะได้แบบประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยให้มันตอบโจทย์เราอะ
ตอนนี้รถในใจอะ ยังไม่มีเพราะว่า มุกอะไม่เคยศึกษาเรื่องรถไฟฟ้าเลยแล้วก็รู้สึกว่าเราเลี้ยงหมาเหมือนลูกอะเราอยากให้เขาแบบขึ้นรถแล้วดูสบายที่สุดอะเป็นครอบครัวเราที่สุดต่อให้อนาคตเราจะยังไม่มีลูกอะเราก็อยากให้เขาแบบขึ้นรถแล้วก็สบายอยู่ดีโดยที่แบบไม่แออัดกันเราก็เลยรู้สึกว่าต่อไปลูกเรามันจะไม่ใช่แค่2ไง หมาคือไม่ใช่หมานะเขาเป็นลูกนะต่อไปลูกเราอาจจะเป็น3หรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากได้รถคันใหญ่แต่ที่ดูมาตอนนี้ที่เห็นนะก็ดู5ประตูใหญ่ๆไว้ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าสมรรถนะหรือว่า เข้าไปแล้วหมาเราเข้าไปเนี่ยมันจะตอบโจทย์หรือเปล่าอ๋อทุกคนซึ่งเราจะเอาหมาเราอะไปลองนั่งรถด้วย
โอเควันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ Impact กันแล้วนะคะ คนก็ค่อนข้างจะเยอะเลย
ถึงแล้ว
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันดีกว่า
ป่ะ
เร็วมุก
เหมือนยืนอยู่บนโต๊ะสนุกเลยอะ
<laughs> เดี๋ยวเราจะให้ editor ใส่ก้อนเมฆให้เรา
แล้วอยากเดินอยู่บนหาดทรายด้วยเดี๋ยวขอหาดทรายตรงนี้ด้วยนะ
อ่า อะไรประมาณนั้นแต่เราจะไปที่บูธไหนก่อนคุณไข่มุก
เราเข้ามาเจออันแรกเลยนะคะ เราเข้ามาจากประตู 23 เราก็เจอฉางอันแล้วก็เบนซ์เลย เดี๋ยวมุกอาจจะไปดูฉางอัน
ก็คือจะไปดูเบนซ์
ไม่
อ๋อ
ชี้ไปทางนี้
ข้ามเลย skip เลย
ข้าม ไม่ดู
วันนี้ budget ที่เราจะดูอ่ะ คุณไข่มุกตั้ง budget ไว้ที่เท่าไหร่
ตอนนี้มุกตั้งไว้ไม่เกิน1 ล้านค่ะ
อ่า
ว่า1 ล้านเนี้ยมันจะได้สเปคไหนตรงตามใจหรือเปล่า
อ่า
หรือว่าเอ๊ะบวกลบนิดหน่อยมันได้เท่าไหร่นะ
อ่า แล้วต้องเป็นไฟฟ้าเท่านั้นไหม
ใช่ใช่งานนี้มันเป็นมอเตอร์โชว์ของไฟฟ้า ซึ่งบ้านเราอ่ะใช้รถไฮบริดอยู่แล้ว เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากใช้รถไฟฟ้า เพราะว่ามันตอนนี้มันก็ใหม่เนาะมันก็ค่อนข้างตอบโจทย์
อืม
เราก็อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
โอเคงั้นวันนี้สิ่งที่เราจะโฟกัสนะ ก็คือรถไฟฟ้าที่ราคาไม่เกิน1 ล้านบาทโอเค
1 ล้าน
งั้นไปดูเลย ไข่มุก ตกลงตอนนี้เรารออะไรอยู่
อ๋อ ตอนนี้รอหมาอยู่ เพราะว่าตอนนี้หมากับที่บ้านมุกนะคะกำลังจะตามมา เราจะมาดูแล้วก็อาจจะเปิดใบจองวันนี้เลย
เออ เป็นยังไงล่ะ
อย่าให้มันเสียเที่ยวถ้าเพชรพลอยมา
ไม่ได้บอกว่ามาทำคอนเทนต์ มาเอาจร
ไม่ได้มาเล่นๆอยู่แลิ
งๆ เอ้อ ไปดิ
ว
เป็นไง เอ้ย จอเขาหันมาให้คุณเลยทันทีพอคุณนั่งปุ๊บอะ
เอาเหรอ แล้วเมื่อกี้ไม่ได้อยู่ทางนี้เหรอ
เออ จอตั้งตรงแล้วแบบจอเขาหันมาให้คุณเลยทันที ในทันที นี่เขาบอกว่าที่นั่งคนขับจะปรับระดับไหมอย่างนี้ ก็คือ suggest ขึ้นมาเลย จอใหญ่ปะ
จอใหญ่
จอใหญ่เหมือนจอมอนิเตอร์คอมที่บ้านเลยอ่ะ จริงๆเชื่อมโน้ตบุ๊กแล้วทำงานบนนี้เลยก็ได้นะ
เฮ้ยอันนี้ดีนะ
เออ เป็น wireless charger ใช่ไหม นี
โอ้ยแบบช่องใส่ของเยอะมากคือมุกอะเป็นผู้หญิงที่ไม่ค่อยของเยอะในรถหมายถึงว่ามุกอะจะเอาของออกตลอดเวลาใช่ไหม
่ อ่า อ่า
แต่ว่าเวลาเราเก็บของหรือเราวางอะคือคันเก่าอะมันคันที่ใช้อยู่ปัจจุบันอะมันค่อนข้างที่จะแบบเข้าช่องเก็บอะมันน้อย
อ่า เออ
อันนี้คือแบบช่องเก็บมันลึกมาก แต่ว่าข้อเสียที่เห็นเลยตอนนี้คือรู้สึกว่าหลังคามันเตี้ยไปหน่อยมันดูสปอร์ตอะเนาะ
อ่า แล้ว ถ้าเราลองปรับระดับล่ะ
ปรับระดับ
คือบอกตอนนี้มันเตี้ยสุดหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
มันเตี้ยสุดแล้วอ๋อมันเตี้ยสุดได้เท่านี้
ก็คือรู้สึกแบบมีความอึดอัดนิดนึงแต่นี่กำลังคิดว่าเขาก็เลยทำหลังคาให้มันเป็นแบบ
ใช่ใช่เนี่ย มันโปร่งใช่ไหม
เป็น panoramic นิดนึงให้มันรู้สึกแบบ
ก็อาจจะช่วยได้
ใช่
แต่ว่ามันมีตรงนี้ด้วยอ่ะดูดิ
อ่า
ซึ่งถ้าเป็นคนสำหรับมุกเนาะที่เลี้ยงหมามุกว่า
ก็ให้รันเวย์นอนตรงนี้
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
มุกรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันก็ดีแหละมันเก็บของได้แต่ว่า
อ่า
ขนน้องอ่ะมันก็คงจะเกาะอยู่ตรงนี้ค่อนข้างเยอะ
จะไป อ่า เราจะเป็นไปได้ไหมที่รันเวย์จะนอนตรงนี้แทนที่จะขึ้นมานอนตรงกลาง
รันเวย์อาจจะตัวใหญ่เกินไป แต่รันเวย์ชอบนั่งตรงนี้นะ
เราจะเป็นไปได้ไหมที่เราจะทิ้งช่องนี้ไว้ให้หมาวิ่งเล่นกัน
ก็อาจจะใช่แต่จริงๆนะถ้าถามว่ารันเวย์ชอบไหมรันเวย์คงชอบอะเพราะว่าตรงเนี้ยถ้าเราไม่วางของอะรันเวย์นอนได้ทั้งตัวเลยนะ
เออ มันใหญ่ เออ
รันเวย์ชอบเป็นหมาแบบขึ้นรถแล้วมองทางอะตรงนี้รันเวย์น่าจะชอบมาก
อ่า อ่า
เปิดยังไง
เปิดยังไงคะคุณพี่
โทษนะคะมันเปิดยังไงอะค่ะ อันนี้
อ่า
จะไม่มีเตะ อ๋อไม่มีเตะ
โอ้โหย คุณมูล่อเอามือเข้าไปกะระยะสิว่าวางรถเข็นได้กี่คัน
เฮ้ยจริงๆอันเนี้ยมันเป็นความลึกนะไม่ใช่ความกว้าง
ลึกนะ เออลึกเออ
ซึ่งถ้าเรามีน้องหมาอย่างแรกเลยอะเรามีน้องหมาสองตัวรถเข็นน้องหมาก็ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็ถ้าเรามีลูกจริงๆรถเข็นลูกมันก็ต้องซ้อนกับน้องหมาถ้าเป็นรถเข็นที่ไม่ใช่รถเข็นที่พับได้เยอะจริงๆอะสำหรับน้องหมาสองตัวเนาะมันจะมีรถเข็นที่แบบพับลงมาได้แล้วมันจะใหญ่เหมือนเดิมอะอันเนี้ยใส่ได้นะ
อ่า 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 แล้วตัวนี้ม่านบังแสงเอาออกได้ด้วยตรงนี้ก็คือให้ลูกกับหมา อยู่ตรงนี้เล่นด้วยกันได้เลย
เออใช่ เฮ้ยได้เหรอ
ใช่ไหม
ใช่
นี่คือเป็นสนามเด็กเล่นคุณวางแบบลูกบอลพลาสติกอะแล้วให้หมากับลูกอะ เป็นยังไง
จริงๆเซมเบ้กับรันเวย์ชอบอยู่ข้างหลังมากนะแบบเวลาจอดรถเราก็นั่งเล่นอะเซมเบ้จะชอบอยู่ข้างหลังแล้วถ้าตรงเนี้ยไม่มีอ่ะก็ดีนะ
รถก็คือสวนสนุก อ่า แต่กว้างมากนะ กว้างมากกว้างมากกว้างมากบอกเลยกว้างมากเดี๋ยวเราไปดูยี่ห้ออื่นบ้างไหมล่ะคุณมุก มีอะไรอีกนะที่เราจะดูอันเนี้ยคือคุณชอบเป็นการส่วนตัวแต่ว่างบมันเกินล้านอยู่นะ
มันอยู่ที่1.3 ล้านกับ
อ่า
1.39 ล้านกับ1.2 ล้าน
ก็คืออันเนี้ยส่วนตัวคือคุณชอบ
ประมาณนี้แหละ ใช่ใช่
แต่เดี๋ยวลองไปดูราคาที่ราคาไม่เกินล้าน
ได้
ตาม
แต่ถ้าถามว่าอันเนี้ยตาม
แบบตามความตั้งใจแรก
budget อะที่มุกบอกไว้ก่อนหน้านี้เนาะว่ามันบวกลบได้อะอันนี้ก็ยังถือว่าเราอยู่ใน
อ่า
เกินงบที่พอรับได้
อ่า
กับสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมา
พอได้ไหมคะ
คือเนต้า เป็นรถที่อยู่ใน budget ที่เราตั้งไว้เลยนะ
เอ๊ะ
ไปเดี๋ยวเราไปลองนั่งฝั่งคนขับเอ๊ะหรือว่าจริงๆเรานั่งฝั่งคนนั่งมากกว่านะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะปกติบ้านคุณใครขับนะเอ๊ะยังไงนะ
เอ๊ะ เอ๊ะก็ฉันนี่นะ เอ๊ะแปลกแปลก
ก็ได้อยู่ไหม ก็ได้อยู่ไหมก็ได้อยู่ไหม
ปรับยังไงอ่ะ อ๋อปรับยัง ก็ได้อยู่
เออก็ได้อยู่ก็ได้อยู่
คนคือถ้าปิดประตูแล้วใช่ปะเราดูข้างหลัง
อ่า
ตรงนี้จะเป็นที่ของรันเวย์ที่มุกบอกว่ารันเวย์ชอบนั่งอ่ะ
อ่า
มันเล็กมากเนี่ยมือมุกแค่เนี้ย
อ่า
แล้วก็ข้างหลังที่เซมเบ้ชอบอยู่อ่ะมุกรู้สึกว่าถ้าเป็นคันนี้สำหรับมุกนะอาจจะยังไม่ตรงใจเท่าไหร่
อ่า
เพราะว่ารันเวย์ชอบนั่งตรงนี้รันเวย์เป็นชิวาว่าตัวอ้วนชอบนั่งตรงนี้
อ่า
แล้วก็เราตรงนี้เราจะวางแก้วกาแฟ
อ่า
สัมภาระต่างๆ และถ้าเรามี baby อีกหนึ่งคนแต่ว่าเซมเบ้กับ baby นั่ง car seat เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแน่น
อ่า
สำหรับใครที่มองเป็นรถครอบครัวมีสัตว์เลี้ยงด้วยมีลูกด้วยมุกว่าอาจจะยังเดี๋ยวเราไปดูรุ่นต่อไป
อ่า แต่หรือถ้าจะฝึกให้ baby ขับรถไปกับหมา
ก็ได้
เออก็
ก็อาจจะพอ
ตอบโจทย์เลยอันนี้คือตอบโจทย์เลยเออทันทีโอเค
ตอบโจทย์เลย
แต่จอเขาใหญ่อยู่นะจอเขาใหญ่อยู่นะ
มันทำได้ จอเขาใหญ่นะเอาดีๆแต่อันนี้ไม่ได้หันเหมือนดีพอเมื่อกี้เนาะ
เออ หรือว่าเขายังไม่ได้แบบติดเครื่องอะไรอย่างงี้หรือเปล่าลองนั่งดูด
อุ้ยี
ติดหัวเหรอสูงเท่าไหร่คะคุณมุก
มุกสูง168 บวกส้นสูงนิดหน่อยก็รู้สึกว่ายัง
เออ
เนี่ย
ก็เหลือที่แบบนิดหน่อย อ่ะสมมติอ่ะแล้วไหนหมา
เดี๋ยวหมามุกกำลังมาใช่ไหมเดี๋ยวมุกจะพาหมามาดู
อ่ะ
ตรงเนี้ยมุกรู้สึกว่าอ๋อเบาะข้างหลังดีตรงที่มันเท่ากันหมดตรงเนี้ยมันไม่ได้นูนขึ้นมามันอาจจะนั่งสบายใช่
อ่า อ่ามันแฟดไปมันแฟดไป โอเค
แต่ว่ายัง รู้สึกว่ามันแคบไปนิดนึงเนี่ยดูดิมุกนั่งแล้วเข่ามันแบบถูอ่ะ
เข่าชน
ใช่
เฉลยบอกข้างหน้าคือปรับสุด
ใช่ข้างหน้าขายาวจัด
<laughs> เป็นยังไงเอ่ย
เราอ่ะมีปัญหากับการเปิดข้างหลังทุกคัน ในนี้ อ๋อข้างหลังใส่รถเข็นได้
ก็พอได้แบบรถเข็นแบบ หนึ่งคันแต่คือคุณต้องมองในอนาคตว่ามันจะมีรถเข็นลูกกับรถเข็นหมาถูกไหมมันจะมีสองคันถูกไหมก็จะฟิตนิดนึงถูกไหม
ทับหนึ่งตอน
อ่า
อันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ Can you speak Thai? Okay.
อ๋อโอเค
Thank you. มุกถ้ามุกใช้แบบเนี้ยไปนานๆอ่ะมันจะหักไหมอ่ะ
นั่นน่ะสินะ
ที่มุกมาลอง
เหลือ ลองอะไร
ที่มุก มาลองเปิด
หมดแล้ว
มุกไม่รู้ว่าแบบ
ว้าวเสียดายจัง
คนแบบ อย่างเราอ่ะ
ฉะนั้นนะคะใครที่พลาดร่วมสนุกกับกิจกรรมในรอบนี้นะคะ ก็สามารถมาร่วมสนุกกันต่อ
ใช่ไหม
เฮ้ยกว้างมากหมู
ได้นะคะที่บูธ GAC Aion ในรอบต่อไปนะคะเวลา 14:15 น.สำหรับรอบการประชาสัมพันธ์นี้นะคะ
กว้างมากๆดู
ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
แต่อันนี้สูงแค่ 159 นะ ขาคือเหลือเลยเหลือเลย
อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่มุกไปนั่งตรงนู้นเดี๋ยวมุกจะไปนั่งตรงนี้
เฮ้ยมันเลิศมันเลิศ
ถ้าสมมติว่าโลกมุกอยู่ตรงนี้แล้วเซมเบ้ก็อยู่ตรงนี้อันนี้คือ car seat ใช่ไหม
อ่า
รันเวย์อยู่ตรงนี้
เฮ้ยมีแอร์หลังด้วยนะคุณ
มุก เอ้ย
เฮ้ยมีต้องขยับนี่ด้วย เป็นไง
ได้อยู
เฮ้ยแก
่
เฮ้ยแกเอาจริงๆคือตอนแรกมองข้างนอกเหมือนว่ามันเล็กใช่ปะแต่พอเข้ามาข้างในอ่ะ
มันกว้างนะ
ใช่ค่อนข้างโอเคเลยใหญ่อยู่พอสมควร
อีกอย่างหนึ่งคือแบบพอมันมีซันรูฟอ่ะ
จริง
มันก็เลยดูไม่แคบ
จริง อ่ะเอ้ย
ฉันกดแค่คลิก
เออเฮ้ยก็ใช้ได้
เฮ้ยอันนี้ได้
ใช้ได้ใช้ได้
นี่โอเคเลย
อันนี้เท่าที่ดูคือจะปรับพับแบบ60-40ได้ด้วย
อ๋ออันนี้เปิดขึ้นมาเจอล้อเลย่ว่ะ
อานี่เป็นยางอะไหล่เลย แกฉันว่ามัน ก็เก๋อยู่นะหมูมันกว้างใหญ่อยู่นะ
อันนี้มันพับลงไปได้ใช่ไหม
ใช่เนี่ยอันนี้เป็น
พี่มุกวันนี้มันไม่เท่ากันคือแปลว่ามันปรับได้ใช่ข้างหลังปรับได้นิดหนึ่งใช่ไหมเหมือนเซนต้า
60-40 อันเนี้ยไม่ชัวร์อันเนี้ยไม่ชัวร์
แต่ก็โอเค แต่คือเราไม่รู้ว่าซันรูฟอะมันมีหลังคาปิดปะมันมีม่าน
ม่านนี่ไง
โอเคมันมีม่านอยู่
มีม่านอยู่มีม่านอยู่
นี่อันนี้โอเคนะ
เฮ้ยเท่าไหร่ถามราคาคุณพี่เขาเลยไปขึ้นไป
เท่าไหร่อ่ะ โทษนะคะคันนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่
คันนี้จะเป็นตัว Elite เอ้ยตัว 410 พรีเมียมเหรอ
พรีเมียม
พรีเมียมพรีเมียมจะอยู่ที่ราคา 949,900 ครับ
เฮ้ยอยู่ในงบนะอยู่ในงบนะ
อันนี้อยู่ในงบนะ อันนี้คือแบตจะวิ่งกี่โลอะคะ
490ต่อหนึ่ง
490ต่อหนึ่งชาร์จนะคะ
ลองสิลอง
อ๋อประตูจับเป็นแบบนี้เลยอ่ะ
สีเป็นไงชอบ เออ
แต่ว่าแอร์มันยังดูแบบว่าเชยไปหน่อย แต่ว่าแบบ
เฮ้ย ใช้ได้
ไอเราอ่ะไม่ชอบ dolphin ตรงอันนี้แล้วแต่นะอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะแต่ว่าสำหรับมุกอะมุกไม่ชอบตรงนี้ ไม่ชอบไอตัว
อ่า เปิดอีก
ฟังก์ชันตรงกลางอะ
เราเปิดได้
ยังไงอะคือทำยังไงไม่เป็นเลยเอาจริงๆทำยังไง
แล้วตอนนี้คือผมปิวแล้วสรุป ช่วยด้วยงง
อ๋อ
หมุนหมุนหมุนมันคือการหมุนค่ะ
อ๋อปิดแล้ว น่ารักอ่ะ
แต่วัสดุอะไรเงี้ยมันก็ดูแบบว่า
ดูดีน่ารักเลย น่ารักอะน่ารักจริงๆอะน่ารักแบบขับแล้วดูสดใสอะในวันนั้น
สีสัน
แต่ว่าแอร์มันดูแบบเนี่ยเห็นปะ
ถ้าเป็นแบบน้องหมาพันธุ์เล็กหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าปอมหรือชิวาว่าอะไรอย่างเงี้ยสองตัวโอเคอยู่นะเนี่ยนั่งแบบ
เออหรือว่าเป็นทอยอะกำลังดีนะน่ารัก
ก็แบบใช้ได้คือถ้าสมมติว่าแบบอยากจะแบบได้รถที่ขับในเมืองประหยัดหน่อยก็สามารถที่จะพาน้องหมาไปด้วยได้แล้วก็คันนี้ ราคาไม่ถึงล้านด้วยเนาะ
ถ้าไม่ถึงล้านคันนี้ตอบโจทย์เลยอะคันนี้น่ารักอะ
ใช่ คือจริงๆอ่ะอันเนี้ยคืออยากจะบอกทุกคนว่ารถที่เราไปดูมาอย่างหนึ่งที่ตอบโจทย์คนเลี้ยงหมาแมวก็คือทุกคันเป็นเบาะหนังหมดเลยเว้ย เพราะฉะนั้นอ่ะ
อืม
ไม่ต้องกังวลใช่ไม่ต้องกังวลเรื่องขน
มันทำความสะอาดง่าย แล้วถ้าขนมันปลิวมันก็โอเค
ใช่มันก็สามารถที่จะ ดูดออกได้ง่ายมันก็จะคือพอมันไม่ใช่เบาะผ้า มันก็สะดวกกับพวกเราแล้วนอกจากในแง่ของการจุสัมภาระแล้วอ่ะการทำความสะอาดอ่ะ ก็ง่ายด้วยแค่ขอ defend ให้ชาวมาสด้านิดนึงอาจจะแบบเบื่อเบื่อแล้วแบบมาสด้าแบบมีแต่รถแบบน้ำมันเพียวๆเนาะ นี่เขามีรถต้นแบบอยู่ นะ สวยอยู่เด้อ นี่เป็น e-Skyactiv REV ก็รอก่อนแฟนคลับมาด้ารอก่อน รอเข้ามาก่อน
นะสวยมาก สวยมา
ก็
ก
อาจจะเกินมุกไปไม่นิดอะเยอะเยอะเลยเยอะเลย
ไปเยอะอะโอ้โหแต่ว่าสวยมากดูดิ
เอง
ความล้ำของมันอะเนาะ
อันนี้มันถ้าเป็น all wheel drive ก็คือเป็นตัวขับสี่ ก็จะเป็นราคาก็คือเฉียดสี่เหมือนกัน
ขับสี่คืออะไรอ่ะ
เฉียดสี่เหมือนกัน
ขับสี่คนเนาะ
ขับเคลื่อนสี่ล้อไง ใช่ช่วยกันแบบออกความคิดเห็นบอกให้เลี้ยวซ้ายไงเอ๊ะ
อ๋อไอรินทีมงานเลี้ยวซ้ายหนูเลี้ยวขวาแล้วพี่มุกเบรกเงี้ยเหรออีกคนนึงเหยียบคันเร่งเหรอ
เลี้ยวสิเลี้ยวเลี้ยว อะไรอย่างเงี้ย ขับสี่คนใช่ ใช่ใช่
แล้วถ้าเราไปไหนคน
เมื่อกี้ไข่หมูบอกว่า น้องมาละน้องมาละน้องมาละก็คือเป็นคนตัดสินใจ
น้องมาถึงแล้ว เริ่ม พวกเราอ่ะ ก็ไป survey มาแล้วเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราลองดูกันดีว่าน้องมาแล้วน้องจะชอบคันไหน
น้องมาแล้วก็คือน้องเป็นคนเลือกส่วนแม่เป็นคนจ่ายถูกไหม
ก็ถ้าน้องอ่ะฉี่ใส่ล้อรถคันไหนอ่ะก็เลือกคันนั้นล้อเล่นนะทุกคนในงานนี้พาสัตว์เลี้ยงมาได้แต่ว่าเขาอนุญาตให้อยู่ในแค่ในรถเข็นนะคะ
อ๋อ
ซึ่งก็ดีแหละหลายๆที่อะค่ะพาหมาไปด้วยได้แล้วเนาะเราก็อยากพาหมาไปช่วยตัดสินใจ
ใช่ ใช่เพราะว่าไงสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องเดินทางไปกับเราทุกที่นั่นแหละ
อะไรอย่างเงี้ย
นั่งลงไปนั่งลง
มันไปนั่งรอมันไม่ชอบไหม
ไม่ชอบเลย
ไม่ชอบหรอ มาลันเวลงมา รันเวย์เอาไหม อยากได้รถใหม่หรืออยากได้รถเข็นใหม่
รถเข็นเถอะ มันถ้ามันพูดได้มันก็บอกว่ามึงซื้อรถเข็นให้กูเถอะ
ก็คือสำหรับภายในงานเนี้ยค่ะ ตอนนี้มุกแยกกับพี่มุกมาแล้วเนาะ ภายในงานนี้ก็จะมีทั้งรถที่เป็น ไฟฟ้าแล้วก็ไม่ใช่ไฟฟ้า ซึ่งตอนนี้นะคะมุกอะอยู่ BMW ค่ะ
A few moments later.
อันนี้คือฮุนไดใช่ปะ
ฮุนได
คือมุกอะชอบรถแบบนี้มากเว้ยมันหมายถึงว่าอะไรนะ มัน
เป็นกัปตันซีทเป็นแยกเบาะ
ใช่ที่มันแยกเบาะอะมุกรู้สึกว่า
เออ
เราอะ เราได้รับความเป็นส่วนตัวยังไง
แม่ อันแน่
โอ้
เออคันนี้เริ่มต้นที่619,000 บาท
จริงเหรอ
จริง
เฮ้ยคุ้มนะดีมากอะ
เป็นไง ใช่ใช่ใช่แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ไฟฟ้าแต่ว่าเหมาะกับครอบครัวแบบ อ่ะแบบเริ่มขยายครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยมีเจ็ดที่นั่งเออมีแบบว่ามีคุณพ่อคุณแม่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนั่งสบายเลยตอบโจทย์เลย
ไม่ใหญ่มากไม่เทอะทะด้วย ก็ถ้าลูกหนึ่งหมาหนึ่งเก็บของก็โอเคอยู่
เมื่อกี้วินบอกว่าให้หมาวิ่งเล่นน่ะผ่านช่องตรงนี้ได้
ฮะ
รันเวย์ดูชอบ
รันเวย์ชอบคันนี้เหรอลูก
แม่มันจะไปหาแม่มัน
รันเวย์ชอบคันนี้ไหม
<laughs> รันเวย์ชอบไหมคะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธรถยนต์ชาแห่งรถยนต์ออฟโรด่เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน
นี ข้างหลังอ่ะ ก็ไม่ได้เยอะแต่ว่าเบาะเนี้ยมันพับได้เนาะ มันพับไปได้
New Jeep Wrangler Rubicon Minor Change The most capable
ก็เป็นเจ็ดที่ นั่งแหละเออเป็นหก ที่นั่งอันนี้
ชอบอันนี้ว่ะ
4x4 SUV
ใช่แต่
มัน
ever.
ราคาแบบโอ เคมากอ่ะ
New Jeep Wrangler Rubicon Minor
ชอบ
ราคาโอเคมาก
Change คือสุดยอด
อันนี้อ่ะ
SUV ขับเคลื่อน4 ล้อ
มันแบบ คนข้างหลังมันเอนได้ดีอ่ะ
ถือเป็นรถเรือธงของ
ใช่
Jeep ที่ผสมผสานรวมความแข็งแกร่ง
ถ้าเป็นเราเราก็คงแบบอย่างพี่มุกอย่างพี่มุกไม่มีโอกาสได้นั่งหนูแล้วพี่มุกต้องขับตลอดไป
สมรรถนะที่เชื่อใจได้ของรถยนต์ที่ทนทานที่สุดในโลก
ก็เลยหนูยังแบบมีโอกาสได้นั่งบ้าง
เข้ากับความสะดวกสบายพร้อมเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่มาในรูปแบบ
แต่ว่าแบบภายในเขาโอเคนะเนี่ยเห็นไหมแบบมีแอร์แบบแอร์ตรง
4 ประตู
ปรับได้เร่ง
นี้แล้วก็ปรับ
ภายนอกยัง
ได้
มีแอร์ข้างหลังที่ส่งถึงคนข้างหน้าก็มีด้วย
คงความเป็น iconic ของ Jeep ด้วยกระจังหน้าแบบ 7 ช่องดีไซน์ใหม่ที่ทันสมัยขึ้นกว่า
ถือว่าโอเคไหม
น่ารักนะแบบ
เดิม พร้อมไฟหน้าโคมแบบ LED
ไม่ใหญ่มากถ้าใครแบบเคยเห็น Fortuner จะรู้สึกว่ามันไม่ได้ใหญ่เท่า Fortuner หรอกแต่ว่ามันสบายอ่ะ
ที่คลาสสิกและเป็นเอกลักษณ์ Wrangler ก็เป็นรถ
ใช่
มันก็ตอบโจทย์เราประมาณ
SUV ขับเคลื่อน 4 ล้อตัวจริง ที่สามารถมอบประสบการณ์ open air ที่ใครก็ยากจะเลียน
จริงๆถ้าเราไม่ใช้นี้เราเก็บไปมันก็ ใช้วางของได้อีก
ใช่
เพราะว่าไม่งั้นรถเข็นเราคงจะวางไม่ได้แหละ
แบบ ด้วยหลังคา hardtop แบบ
ขนาด
ก็อาจจะวางได้เป็นแบบตะแคง
Freedom Top และประตู
ใช่แต่ว่าอย่างอื่นเราใส่ไม่ได้เนี่ยขนาดรถเข็นรันเวย์ยังใส่เข้าไปไม่ได้เลยอ่ะ
ที่สามารถถอดจากตัวรถได้อย่างสะดวกสบาย กระจกบานหน้าแบบ Gorilla Glass ที่ให้ความแข็งแกร่งเพื่อการเดินทางแบบออฟโรดที่แท้จริง
แล้วรันเวย์ชอบไหมครับ เทมเบ้ชอบไหมครับ ดูชอบอยู่นะ
ต กระจกบังลม
รันเวย์ซื้อรถใหม่
แต่หน้างอเหมือนกัน
ตัวแบบกันเสีย
ขึ้นรถไหม
ดีไซน์ภายใน
ไปเที่ยวไหม
การประสานกันระหว่างสไตล์แบบดั้งเดิมกับความอเนกประส
ไปเที่ยวเปล่า
ไป
งค์
ลองดูว่า ชอบไหม
ไหนพี่มุกเข้าไปดูดิ
แต่หมูอาจจะไม่ชอบตรงที่ว่ามือจับมันเนี่ย มันไม่ได้โดเดออกมา มันแบบ
อยากได้แบบนั้นเนาะ
มันไม่ตกหลุมรักเลยอะ
อุ้ย ยังไม่ทันขึ้นเลย
ติด ติด แต่ว่าภายในก็โอเคกว้างขวางดี เดี๋ยวฉันจะลอง เข้าไปข้างใน แบบนี้
เซมเบ้กัดไอ้นี่ไปแล้ว
อะไร
รถเข็นเพราะว่าอยากได้รถใหม่
<laughs> ตรงนี้รันเวย์ชอบไหมอุ้ยตรงนี้แข็งมุก
ตรงนี้มันเป็นหนืดๆอย่างนี้พี่มุกมันไม่ได้มีตัวแบบล็อกตัวอะไรนะแต่แค่เป็นแบบหน่วงๆอะ
อ่า แต่มันแข็งรันเวย์จะไม่ชอบ
ไม่เป็นไรใหญ่ๆรันเวย์ชอบเพราะว่ารันเวย์ชอบนั่งดูวิวดูทัศนียภาพ
บอกเลย อันเนี้ยม องว่าถ้าต้องการรถที่ใหญ่ ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยถ้าคนเน้นใช้งานจริงๆโอเคเลยโกด้งโกเด้นอะไรนั่งได้หมดใช่ไหม
ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยแหละ ชิวาก็นั่งได้ใช่ไหม
รันเวย์ชอบไหมล่ะ โอ้โหตาพริม
รันเวย์ชอบคันไหนลูก
รันเวย์อยากนอนตรงนี้แล้วดู
ไม่เอาไม่เอา
โอเควันนี้คิดว่าจริงๆเราก็ดูรถกันมาหลายรุ่นแล้วแหละน่าจะแบบจุใจกันแล้ว ใช่ไหม ไข่มุก
รันเวย์กับเซมเบ้ถูกใจไหม
ถูกใจไหมถูกใจคันไหนไหมถูกใจคันไหนไหม
ถูกใจไหม ยังไม่หาวเลยอะแต่พอเดินเข้าไปในงานไม่หาวเลยอะ
คือวันนี้คือจริงๆอ่ะเราตั้งใจมาดูรถไฟฟ้าใช่ไหมที่ราคาไม่เกิน1 ล้านบาทแต่ว่า พอมาดูจริงๆแล้วอ่ะ
รันเวย์หลับ
รถสันดาปบางคันก็ยังน่าสนใจอยู่สำหรับคนที่โอเคยังรู้สึกว่าไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยรถไฟฟ้าไม่พร้อม
ก็จริงๆแล้วอ่ะเหมือนงานเนี้ยถ้าใครไม่รีบเนาะหรือว่ามีแผนนะก็ศึกษาระยะยาวไปก่อนก็ได้เพราะว่าเหมือน ส่วนใหญ่แล้วอ่ะหลายๆหลายๆเจ้าหลายๆแบบหลายๆบูธละกันเขาอ่ะเอามาเปิดตัวแต่ว่าจะเข้าจริงๆอ่ะช่วงสิ้นปี
อืม
เหมือนเราก็มาดูมาศึกษากันไว้ก่อนเพราะว่ามุกกับพี่มุกเองอ่ะก็ไม่รู้ว่ารถไฟฟ้าเราจะต้องเริ่มดูจากอะไรอะไรอย่างงี้เนาะก็ศึกษาไปพร้อมกันก็
อืม อืม
นั่นแหละถ้าไม่ได้รีบตัดสินใจอะไรสิ้นปียังมีอีก
อืม สำหรับใครที่อยากมาที่งาน Motor Show 2024 นี้เขาจัดที่ไหนแล้วจัดเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่นะคุณมุกลอง
จัดที่ Impact นะคะChallenger Hall 1-3 วันที่ 27 มีนาถึงวันที่ 7 เมษาเวลาตั้งแต่เที่ยงถึง 4 ทุ่ม
อ่า
ใครเลิกงานช้าหรือว่าใครอยากมาวันธรรมดานะมาได้เลย
ยังมีเวลางานค่อนข้างที่จะยาวอยู่เหมือนกันใช่
งาน ได มาก ใช่ ใครสนใจมาเดินเล่นก็มาเนาะ
อาจจะแบบ ใช่แบบมาดูก่อนแล้วเดี๋ยวมาจองวันสุดท้ายอะไรอย่างงี้ก็ได้เผื่อเซลล์เขาจะแบบใจดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังได้ โปรบางบูธนะคะอย่างนี้มุกไปเดินมามันจะมีวันต่อวันทุกคนต้องเข้าไปดูเอง
อืม โอเค อย่าลืมกด
อุ้ย
อ้าวไม่พูด
ทุกคนดูดี ดูดีฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เซมเบ้ด้วยนะคะ
อันนี้แอบกระซิบนิดนึง จริงๆงานเนี้ยเรามาดูรถไฟฟ้ารวมๆใช่ป่ะ แต่ว่าเร็วๆเนี้ยเดี๋ยวเราจะแอบไปดูรถไฟฟ้าอีกแบรนด์หนึ่งที่เขามีฟังก์ชันเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง ต้องรอติดตามว่าเป็นแบรนด์อะไร น่าสนใจมาก
โอ้โห
ๆ
งั้นสำหรับวันนี้เดี๋ยวมุกกับพี่มุกขออนุญาตไปดูรถก่อนนะคะเผื่อจะได้ใบจองกลับบ้านเนาะ
โอเค บ๊ายบาย